กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ แมงปอนะครับ แมงปอนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม บนนะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับ 519 529 539 219 418 428 นะครับ 3 ตัวบนนะครับ แมงปอนะครับ 2 ตัวนะครับท่านผู้ชมบนล่างเลยนะครับ 19 29 39 15 18 28 62 63 อีกรอบนะครับ 19 29 39 19 18 28 62 63 นะครับ เน้นล่างนะครับ 62 63 นะครับ 2 ตัวบนล่างนะครับ แมงปอนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ บนนะครับให้หลัก 6 หลัก 8 หลัก 6 หลัก 8 นะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 6 8 0 0 6 8 0 8 6 6 8 0 0 6 8 0 8 6 2 ตัวบนนะครับท่านผู้ชม 8 6 6 8 8 0 0 8 8 6 6 8 8 0 0 8 นะครับ ล่างนะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลัก 3 รองให้หลัก 5 นะครับ เด่น 3 วิ่ง 3 ลูด 3 นะครับ 6 3 3 5 6 5 6 3 3 5 6 5 กันบนนะครับ 0 6 8 6 8 ล่างนะครับ 5 3 5 3 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ รวยรวยรวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ งวดนี้ให้มานะครับไปหลัก 4 นะครับ เด่น 4 วิ่ง 4 ลูด 4 นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบ 4 งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม 40 41 42 46 40 41 42 46 นะครับ ล่างนะครับให้มา 2 ชุดนะครับท่านผู้ชม 69 90 69 90 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชม โชคดีมีโชค สวัสดีครับ